สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ ก็ตามสัญญานะคะที่เราบอกกับพี่ๆไว้ว่าวันนี้
ก็จะมาพาชมวัดปากน้ำ
ที่แรกนะคะที่เราจะพาพี่ๆมาชมกันก็คือ พระพุทธธรรมกายเทพมงคลค่ะ ไม่ว่าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ยอมรับเลยว่าทุกๆคนจะต้องเห็นค่ะ เพราะองค์พระนี้สง่างามมาก แล้วก็เป็นองค์ที่ใหญ่มาก ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันค่ะ
และอีกที่หนึ่งนะคะที่เราจะพาไปชมกันนะคะ ก็คือพระมหาเจดีย์รัชมงคลค่ะ พระมหาเจดีย์นี้นะคะ ก็มีความสูงถึง 80 เมตร เป็นพระเจดีย์สีขาวสง่างามมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปชมกันนะคะ
สำหรับประวัติของพระพุทธธรรมกายเทพมงคล เป็นพระพุทธรูปทองสำริดปางสมาธิเกศดอกบัวตูม หน้าตัก 40 เมตร สูง 69 เมตร ถือว่าสูงเทียบเท่าตึก 20 ชั้นเลยค่ะ เป็นการสร้างถวายเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ผู้ริเริ่มดำเนินการจัดสร้างก็คือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ค่ะ วันแรกที่ได้ตอกเสาเข็มก็คือวันที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2560 เมื่อ 4 ปีที่แล้วค่ะ ที่ผ่านมาได้มีการหล่อส่วนดอกบัวสัตบงกฎทำเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ ก็ได้มีการนำบรรจุไว้ภายในพระเกศของพระพุทธธรรมกายเทพมงคล และก็ได้มีการหล่อซึ่งมีลักษณะเป็นดวงหัวใจทำด้วยทองคำหนัก 6 กิโล ก็ได้มีการนำบรรจุไว้บริเวณหน้าอกด้านซ้ายของท่านเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2562 ปัจจุบันนี้องค์พระได้มีการก่อสร้างไปกว่า 80% แล้วค่ะ ถือว่าเต็มองค์แล้วนะคะ เหลือในส่วนของฐานที่เป็นดอกบัวที่จะต้องมีการทำสีทองอยู่ค่ะ ถ้ามีโอกาสได้มาวัดปากน้ำนะคะ นอกจากจะได้มาฟังสวดพระอภิธรรมหลวงปู่แล้ว มาถวายภัตตาหารแล้ว ก็มากราบพระพุทธธรรมกายเทพมงคลได้ตลอดเวลาค่ะ
พระมหาเจดีย์มหารัชมงคล พระมหาเจดีย์ที่มีความสูง 80 เมตร ผสมผสานระหว่างรัตนโกสินทร์และล้านนา ตั้งอยู่บนพื้นที่ 50 เมตร องค์พระเจดีย์แบ่งออกเป็นชั้นๆถึง 5 ชั้น ชั้น 5 คือห้องพุทธคุณารมณ์ ที่มีเพดานทรงโดมสูง 10 เมตร ที่พื้นเพดานโดม มีภาพเขียนอนันตจักรวาลที่สื่อถึงองค์อรหันต์ผู้เป็นเอตทัคคะในด้านต่างๆ มีเจดีย์แก้วมรกตสร้างจากกระจกหนา 1 เซนติเมตร แกะสลักด้วยมือ นำมาวางซ้อนกัน 800 ชั้น บนยอดสูงสุดของเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ฐานของเจดีย์ใช้กระจกแกะสลักเป็นพญานาคทั้ง 80 ตัว เท่ากับอายุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาถึงชั้น 4 ซึ่งเป็นชั้นที่เตรียมจัดตั้งรูปเหมือนบุรพาจารย์ของวัด
และที่สำคัญก็จะมีรูปหล่อทองคำหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ หนัก 1 ตัน คุณครูแม่ใหญ่ของเราได้น้อมถวายแด่สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ก็ได้มาประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้บริเวณชั้น 4 ด้วยเช่นกันนะคะ
ชั้น 3 เป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับสมเด็จพระรัชมังคลาจารย์ หรือจะเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของเจ้าพระคุณสมเด็จ เพราะจะรวบรวมสิ่งของที่ญาติโยมถวายไว้ รวมทั้งไม้เท้ามากกว่า 100 อัน และของเก่าควรค่าแก่การศึกษา ชั้น 2 เป็นห้องเปิดโล่งจุคนได้หลายร้อยคน ตอนนี้ก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมในโอกาสต่างๆ ชั้นที่ 1 เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่มีบุคคลต่างๆนำของมามอบให้บ้าง นอกจากภายในที่มีลวดลายศิลปะงามตระการแล้ว เสาแต่ละต้นแต่ละชั้นเป็นศิลปะลายปูนปั้นปิดทอง ต่างยุคต่างสมัยอีกด้วย ส่วนยอดสูงสุดของมหาเจดีย์หรือปลียอดนั้นหุ้มด้วยทองคำน้ำหนักทั้งสิ้น 109 กิโล ค่ะก็หลังจากที่เราได้พาชมสิ่งก่อสร้างของวัดปากน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะคะ
สาธุค่ะ
สา ธุ